ครับวันนี้นะฮะอาจมีรถเกรดเดอร์นะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถเกรดเดอร์ของยี่ห้อ MITSUBISHI นะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น MITSUBISHI รุ่น MG500-S นั่นเองนะครับลูกค้าครับเรียกได้ว่าเป็นตัวนิยมของลูกค้าหลายคนณปัจจุบันตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาของเขานะฮะย่อมเยามากๆนะฮะเอาไปใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆด้วยความขนาดไซส์ของเขานะฮะและก็ด้วยความนิยมนะฮะความแรงนะฮะความดูแลรักษาง่ายของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูนะฮะสภาพรอบคันของเขากันก่อนนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเกรดเดอร์นะครับถ้าเกิดเทียบเท่ากับรถของยี่ห้อ Caterpillar เนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว Cat นะฮะ140นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเกิดเทียบกับโคมัสุนะครับลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัวโคมัสุ GD 655นะตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะครับไซส์นิยมของบ้านเราเลยนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็เบอร์ยางของเขานะฮะคือแน่นอนไซส์เดียวกับตัว140ทั่วไปเลยนะฮะจะเป็นยางเบอร์ 1400-24 นะฮะหรือว่า 14.00-24 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่ MITSUBISHI ราคาย่อมเยานะตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าราคาไม่ถึงล้านนะลูกค้าครับก็สามารถเอารถเกรดเดอร์ไซส์นี้เนี่ยไปลุยงานกันได้แล้วนะครับไม่ถึงล้านนะฮะบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะตัวนี้นะครับนี่ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ MITSUBISHI ตีตาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะยางนี่บอกได้เลยว่าสวยทั้ง6เส้นนะตัวนี้นะครับกิบๆเลยนะฮะใบมีดสวยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะให้ดูใกล้ๆนะครับรอยแตกหักรอยฉีกขาดรอยเสียหายของตัวเนื้อใบมีดเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ปั๊มด้านบนนะครับแห้งดีมากๆนะฮะเมนหลักนะฮะสายไฮดรอลิกหลักๆของเขาเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับซีลกระบอกไม่รั่วนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแห้งๆนะครับเนี่ยนะฮะสายกลางตัวนะฮะตัวหลักต่างๆเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยแห้งๆน่าใช้งานมากนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาเนี่ยนะฮะจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะเขาใช้งานเป็นตัว MITSUBISHI 6D 22นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องนะฮะฝั่งเทอร์โบของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะ บอกได้เลยว่าแห้งนะฮะตัวนี้นะครับแห้งกริกนะฮะตามพวกประเก็นนะฮะฝาครอบวาล์วนะฮะโอลิงของเขานะครับไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆนะครับนี่นะฮะหล่อเหลานะครับตัวนี้นะครับบอกแล้วนะฮะว่าน่าใช้มากๆนะตัวนี้นะครับราคาไม่แรงได้ไซส์ใหญ่นะฮะเป็นไซส์มาตรฐานของงานกรมทางเลยเอาไปลุยงานแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ แห้งนะครับอยากให้ได้แจ้งไปนะครับเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับนี่นะฮะ6สูบนะครับ นี่นะครับแห้งทุกจุดนะฮะเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะลูกค้าครับก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีมากๆนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะฮะแห้งนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูภายในกันนิดนึงนะครับ ชิปนี่นะฮะ สภาพหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัวนี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเบาะเนี่ยมี2ที่นั่งนะลูกค้าครับเพราะว่าตามสไตล์รถญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำมา2ที่นั่งนะสำหรับคนขับที่1นะครับแล้วก็สำหรับคนเอาไว้นั่งมองริมทางที่1นะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดมีหน้างานที่เป็นหิมะเนี่ยนะฮะหิมะเนี่ยมันจะกลบถนนหมดเลยนะครับมันจะไม่สามารถมองริมทางได้นะเพราะฉะนั้นต้องมีคนมองริมทางคนหนึ่งนะฮะกันรถตกเขานั่นเองนะครับลูกค้าครับอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขามี2ที่นั่งนะลูกค้าครับคนขับที่1คนมองริมทางที่1นะครับอ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับนี่ นะฮะ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของเกียร์ของเขาเนี่ยตัวนี้จะมี8เกียร์นะครับระบบเกียร์8เกียร์นะเดินหน้า8ถอยหลัง8ตามนี้เลยนะครับด้านลงด้านข้างนะฮะสวยนะครับคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองระบบเบื้องต้นกันนิดหนึ่งเดี๋ยวผมลองกดตัวนะฮะเพจปั๊มให้ดูก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะกดตัวนะฮะลอยได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับนี่แรงปั๊มเบื้องต้นเนี่ยถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ กดตัวลอยได้นิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวลอง control ให้ดูด้วยนะครับลองให้ครบทุกตัวเลยนะครับนี่นะอันนี้นะครับตะกี้ขึ้นลงซ้ายขวานะฮะใช้งานได้ปกตินะอันนี้เป็นบิดซ้ายบิดขวานะลูกค้าครับนี่นะฮะไปกันเร็วๆนิดนึงนะครับสไลด์ซ้ายขวานะครับ นี่เอียงใบมีดซ้ายขวานะครับ ได้ปกตินะครับนี่นะฮะอันนี้เป็น Scalify นะซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับก็ไม่ต้องลองเขานะครับแต่ว่าเขามี control ติดมาให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดหน้างานไหนมีเนี่ยก็สามารถเอา Scalify มาใส่แล้วก็ใช้งาน control ตัวนี้ได้เลยนะครับตามรูปเขาเลยนะนี่นะฮะอ่ะต่อมานะฮะคว่ำหงายใบมีดนะครับ นี่นะฮะ นี่ปกตินะครับคว่ำหงายใบมีดนะครับต่อมาเอวนะฮะนี่นะครับเป็นเอวอ่อนนะตัวนี้นะครับสเปคเอวอ่อนนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดหน้างานท่านใดมีความแคบนะฮะต้องการรถที่แบบว่าบิดตัวเลี้ยวซ้ายเข้าที่งานนะครับเข้าหน้างานแบบคล่องแคล่วคล่องตัวที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเป็นสเปคเอวอ่อนนะครับตัวนี้นะฮะ ต่อมาบิดล้อซ้ายขวานะครับ นี่นะช่วยปรับองศาในการเลี้ยวให้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกติต่อมาตัวสุดท้ายสไลด์ใบมีดฝั่งขวานะครับนี่นะฮะก็สามารถใช้งานได้ครบเลยนะครับนี่นะฮะ ชิวๆเลยนะครับ ถือว่าระบบ control เนี่ยครบนะลูกค้าครับเอาไปพร้อมลุยนะฮะมาต่อมานะฮะเดี๋ยวเรามาลองไล่นะฮะเกียร์เดินหน้าถอยหลังเบื้องต้นกันนะครับเพราะว่าถ้าไล่8เกียร์เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ไหวแน่นอนนะลูกค้าครับมันต้องแบบวิ่งไกลๆเลยถึงจะลากถึงเกียร์8ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลองแบบเบื้องต้น2 3 4 5ให้ดูนะครับอันนี้เดี๋ยวถอยหลังเกียร์1ก่อนนะครับ นี่นะฮะ2นะครับ3นะครับ นี่นะฮะถอยหลังนะครับเดี๋ยวลองเดินหน้ากันบ้างแล้วบิดพวงมาลัยไปทางขวานะครับ เดินหน้าเกียร์1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5นะครับ นี่นะฮะ รูดปานนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะตัวนี้นะครับ6 8นะครับลากไปเลยนะครับนี่นะฮะ ครบนะครับลืมปิดประตูขอโทษทีนะฮะเสียงดังนิดนึงนะฮะเกียร์เนี่ยลากไปเกียร์8ก็วิ่งได้ปกตินะแล้วก็เดินหน้าถอยหลังเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับพวงมาลัยนะฮะนิ่มนะครับนี่หมุนซ้ายขวานะฮะได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะนิ่มนะครับถือว่าพร้อมลุยเลยนะคันนี้นะครับปั๊มแรงดี control ครบนะฮะเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้ปกติแล้วก็ใช้งานได้ครบยันเกียร์8เลยนะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเอาไปพร้อมลุยนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถเกรดเดอร์ MITSUBISHI นะฮะ MG500-S คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะฮะในส่วนของพวกแรงนะฮะแรงปงแรงปั๊มนะฮะเกียร์ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลย control เนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยน่ารักมากๆนะฮะไม่ถึงล้านนะตัวนี้นะครับได้ตัวใหญ่แบบนี้ไปลุยงานได้เลยราคาไม่ถึงล้านนะฮะเพราะว่าค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่แค่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว MG500-S คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ